สวัสดีครับ ผมหมวย Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยตรงรุ่นครับกับรถนะครับเชฟโคโลราโดนะครับ4ประตูครับเกียร์ออโต้นะครับปี 13 ครับซึ่งวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นครับขนาด 9 นิ้วแบรนด์อัลฟาโคจิครับซึ่งหน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ใส่จอขนาด 9 นิ้วไปตรงเป๊ะนะครับสวยงามลงตัวพอดีครับแรม2 ROM 32แรม2 ROM 64 คอที่ลูกค้าลูกตัวนี้ก็เป็นข้อดีเยอะนะครับก็คือสามารถเล่น USB ได้ 2 ช่องเล่นครับซึ่งเราไว้ในลิ้นชักตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถ FM ครับวิทยุฟังได้เหมือนเดิมยังเล่นได้เหมือนเดิมครับกับวิทยุนะครับแล้วก็รวมถึงครับกับมีคิวปรับแต่งเสียง10ระดับ ในการที่เราจะปรับเสียงตามแนวเสียงต่างๆครับที่เราปรับได้ครับรวมถึงกับการนะครับที่เราจะเล่นบลูทูธได้นะครับบลูทูธได้นะครับ บลูทูธเพลงได้นะครับบลูทูธโทรศัพท์ได้ครบนะครับแล้วก็ USB สามารถเล่นเป็นวิดีโอก็ได้แล้วก็รวมถึงกับการที่เราจะเล่น YouTube นะครับแบบนี้จอเป็น IPS ครับ 2.5D ภาพสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็แบ่ง 2 หน้าจอได้นะครับแล้วก็รวมถึงกับการที่นะครับจะเล่น Google Map ได้ นะครับครบเลยนะครับ แบ่ง 2 หน้าจอครับในการที่เราจะดู YouTube ไปด้วยก็ดูแผนที่ไปด้วยครับก็แบ่งคนละครึ่งหน้าจอไปได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าไม่ต้องการเราก็ปัดกลับมานะครับก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ ครับสำหรับท่านที่ใช้รถเชฟโคโลราโดปี 13 นะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยตรงรุ่นก็สามารถทักทายมาคุยกับวิงโงได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรียินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ